แล้วกันนะครับ
นี่คุณเทมถนัดแนวแบบแนวเพลงแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
แล้ว จริงๆผมจะถนัด แสดงมากกว่าครับก็เลยตอนมาร้องเพลงเนี่ยต้องมานั่งหาแนวกันอีกทีหนึ่ง
เออ ค่ะ แต่ว่าได้ฟังแน่นอนอดใจรอสักนิดนึงเนาะ
ได้ฟังแน่นอนปีนี้ครับแต่ว่านอกจากนั้นก็คือมีหนังนะครับที่ช่วยติดตามหนังเรื่อง
ค่ะ
Skin Trade ด้วยครับที่เล่นกับพี่จาพนมนะครับ
อ๋อ
ถ่ายจบไปแล้ว
ค่ะแล้วแสดงเป็นอะไรเอ่ยบทบาท
อันนี้แสดงเป็นตำรวจครับ
อ๋อค่ะ ทำไมต้องหัวเราะอะค่ะคือมัน
เพราะว่าบทผมจะอยู่ประมาณแค่เนี้ยตำรวจทหารนักเลงอะไรกัน
เออ อ๋อต้องแข็งแรงแข็งแรงอ๋อไม่ตำรวจกับนักเลงเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ด้วย แล้วก็ Mechanic ภาค 2ที่ถ่ายกับเจสันสเตแธมก็กำลังยังถ่ายอยู่ครับ
โอ้โหเล่นหนังต่างประเทศด้วย
ครับผม
ไม่ธรรมดารับพระเอกเพิ่มสักคนไหมคะด้านขวามือ
ผมขอเป็นพระเอกก่อนแล้วกัน
<laughs> ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าววันนี้แน่นอนครับสหภาพดนตรีติดตามมาได้ก็ผ่านทางแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมครับอุดหนุน นะครับผลงานของพวกทั้ง3คนกันด้วยนะครับวันนี้มีหลายๆคนพูดถึงเรื่องของจิตอาสาขออีกสักคำถามหนึ่งก็แล้วกันก่อนส่งต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมแล้วก็มี
ค่ะ อ่ะ
The Family Gang มาอยู่กับเรากันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
พูดถึงจิตอาสาในแบบของเราถ้าเป็นเทมเองเทมจะทำอะไรครับ อาสาคือการช่วยเหลือ
จริง ๆ แล้วพี่เทมเขาเตรียมมาแล้วค่ะ
อุ้ยคืออะไรคะ
เตรียมไว้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ในภาษาที่เขาถนัดนะคะ
ประชาสัมพันธ์อะไร
ขอสักนิดนึงค่ะพี่เทม